ประชาไทนิวส์ออนไลน์ครับ
ชาวบ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรและปางช้างบ้านกะเหรี่ยงรวมมิตร ตำบลแม่ยาว อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ได้ร่วมกันจัดกิจกรรม ดำหัวช้าง-ขันโตกช้าง เนื่องในวันช้างไทย คืนน้ำใจให้ช้าง ครั้งที่ ยี่สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันช้างไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตร หมู่ที่สอง ตำบลแม่ยาว อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย สถานที่ตั้งปางช้าง แลนด์มาร์คสำคัญ สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ที่มีชื่อเสียงและเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมงาน วันช้างไทย คืนน้ำใจให้ช้าง ครั้งที่ ยี่สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีจุดประสงค์หลักเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูและสนับสนุนการท่องเที่ยวของท้องถิ่นบ้านกะเหรี่ยงรวมมิตร โดยกิจกรรมวันช้างไทยคืนน้ำใจให้ช้าง ที่ปางช้างบ้านกะเหรี่ยงรวมมิตร ซึ่งเป็นการจัดครั้งที่ ยี่สิบสาม โดยความร่วมมือของชาวบ้านรวมมิตร ชมรมทัวร์ช้างกะเหรี่ยงรวมมิตร และเทศบาลตำบลแม่ยาว ซึ่งทางคณะกรรมการจัดงานกำหนดจัดให้มีกิจกรรมการดำหัวช้างและขันโตกช้าง เพื่อรำลึกถึงบุญคุณและคุณค่าของช้างที่มีประโยชน์ต่อวิถีชีวิต และชุมชนบ้านรวมมิตร ซึ่งมีชื่อเสียงไปทั่วประเทศ ด้านทัวร์ช้างแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดเชียงราย โดยมีนายอภิลักษณ์อินตะวัง นายกเทศมนตรีตำบลแม่ยาวเป็นประธาน ซึ่งก่อนที่พิธีการดำหัวช้างและขันโตกช้างจะเริ่มขึ้น ได้มีชุดการแสดงจากชาวชาติพันธุ์อิวเมียน กะเหรี่ยงคอยาว ชุดการแสดงมวยไทยประยุกต์จากนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยแม่ซ้าย และการละเล่นกะเหรี่ยงกระทบไม้ ซึ่งสร้างความแปลกตาและน่าสนใจให้แก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นอย่างยิ่ง ทั้งนี้ภายหลังที่เสร็จสิ้นการแสดงโหมโรงในชุดต่างๆแล้ว ควานช้างได้นำช้างจำนวนเจ็ดเชือกเข้ารับการดำหัวจากประธานในพิธี ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการในตำบลแม่ยาว ผู้นำชุมชน ผู้บริหารสถานศึกษาในเขตตำบลแม่ยาว ก่อนที่จะตัดริบบิ้นเปิดงานวันช้างไทยคืนน้ำใจให้ช้าง ครั้งที่ ยี่สิบสาม และให้ควานช้างบังคับช้างเดินเป็นแถวไปร่วมขันโตกที่จัดเตรียมไว้ ซึ่งมีทั้งผลไม้ยอดนิยมของช้าง เช่น อ้อย กล้วย แตงโม สับปะรด ข้าวโพด ซึ่งบรรดาช้างทั้งเจ็ดเชือกต่างก็เข้าแถวเดินไปกินผลไม้ตามจุดขันโตกที่จัดเตรียมเสิร์ฟไว้ครบทุกตัว โดยมีประชาชนนักท่องเที่ยวต่างเข้าไปมีส่วนร่วมในการให้อาหารช้าง หยิบจับผลไม้ให้ช้างอย่างมีความสุข โดยที่ช้างก็ยื่นงวงมารับผงกหัวขอบคุณก่อนที่จะม้วนงวงส่งผลไม้เข้าปากเคี้ยวกลืนอย่างอร็ดอร่อย ซึ่งนักท่องเที่ยวและประชาชนต่างก็ร่วมถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอ และเซลฟี่กับช้างอย่างมีความสุขอิ่มเอมใจ กับความน่ารักและแสนรู้ของช้างเนื่องในวันช้างไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ที่สามารถในเข้าถึงได้อย่างดี และมีบทบาทสูงสุดในการ
กล้วยกล้วย